นี่คือ map ที่มีชื่อว่า Elevator สุดหลอนแต่ว่าแย่กว่านะครับ เขาบอกว่าโอ้ให้เอาตัวรอดจากหลายๆด่านที่มีปีศาจแล้วก็บางอันก็ง่ายบางอันก็ยากนะครับ เขาบอกว่าอันนี้มันแย่กว่า แต่ผมไม่รู้มันแย่จริงไหม ทำไมเสียงเพลงมันดังจังวะ วิ่งต้องกดไอ้ตัวฮะ อันนี้ Freddy Fazbear เหรอเนี่ย What the hell bro มันมีลิฟต์ใช่ไหมอะ นี่ speed coil โอ้โห killer เยอะมากนะฮะ แต่เสียงก็ดังมากเหมือนกัน เสียงเพลงแม่งมีโนริด้วย นี่ใช่ไหมโนริ แล้วก็มี โอ้โห 1x มีมนุษย์ดอกไม้ด้วย ดาโคบ็อกเซอร์ มีเยอะจังอ่ะ ไหนลองลงไปดูดิ ผมอยากรู้มีอะไร โอ้มัน <laughs> ฮะ เอ้า เอาพระ โอ้โห พระ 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 ช่างเป็นพระที่แข็งแกร่งเหลือเกิน อันนี้อะไรอ่ะ 087 SCP เหรอ เอ้า หายไปในอากาศเลยฮะ เอ้า เอ้า พระ พระอย่าทำแบบนี้พระ ในห้องนี้มีอะไร ไม่มี โอ้โห ทางตันครับ ห้องจุกล้วนๆนะฮะ โอ้ย ผมอยากรู้ว่ามันตันไหม คือถ้าลิฟต์มันมีแค่นี้ก็โอเค ก็มีแค่นี้ก็ได้ แต่เราวิ่งได้เร็วแค่นี้จริงๆใช่ไหม แบบ ไม่ค่อยมีไอเทมอันไหนมีประโยชน์นอกจากไอ้ speed coil อะสำหรับผมนะ อีกกี่วิเนี่ย ก็ไม่นานเท่าไหร่ 087 คือตัวอะไรวะ ไอ้บันไดเหรอ ใช่เหรอ มันไม่เห็นมีบันไดเลย ใช่เหรอ มันไม่ใช่ไอ้ชายดำมะ ชายที่มันผ่านสงครามโลกมา ผมไม่รู้เหมือนกันวะ ซูตาร์โอ้โห ใครรู้จักซูตาร์บ้าง ไอตัวเนี้ย ไอตัวซูตาร์เนี่ย แม่งเป็นตัวเขาเรียกว่าไงนะ เป็นตัวปั่นนะฮะ ตัวที่แบบ ปั่นอยู่อะ เป็นเหมือนเบคอนนะครับ แต่ว่าปั่น อธิบายไม่ถูก ถ้ามันขึ้นมาได้ผมว่าผมตายนะ เอ้ย นั่นไงเกือบแล้ว ซูตาร์อย่า อยู่ในลิฟต์ก็น่าจะไม่รอดไหม เอา ลากเข้าลิฟต์เลย ลากเข้าลิฟต์เฉย โอ้โห เอาตาย ตายหมด เหลือจอห์นโดกับพระ เอ้า ตาย เอา ผมกำลังจะวิ่งเข้าลิฟต์เลย มันไม่น่าจะจำเป็นต้องวิ่งเข้าแล้วนะฮะ แบบว่ามันน่าจะรอดให้เอง ก็ดีครับ ไหน เมาส์ AVI โอ้ วันนี้เด็กๆกลัวมากเลยนะ ไอ้พวกตัวเนี่ย ไอ้มิกกี้เมาส์เวอร์ชันหลอนน่ะ ที่มันวิ่งแล้วมันเลือดออกตา แต่ว่าทำไมเวอร์ชันนี้มันดูปัญญาอ่อนจังวะ <laughs> มันดูงองแงงอ่ะ อันเนี้ย เออ ไอ้ตรงนี้คืออะไร อ๋อ มีกล้องด้วยนะฮะ ล้มกล้องด้วย เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาบอกว่าในชื่อเกมอ่ะเวอร์ชันนี้มันห่วยกว่า <laughs> มันก็ปั่นจริงๆแหละมันไม่ได้ห่วยแบบมันแบบทำไม่ดีนะแต่ว่ามันห่วยแบบมันปั่นอ่ะเข้าใจว่าแบบมันเกรียนอ่ะ มันฮา <laughs> มันไม่ได้ห่วยแบบไม่น่าเล่นอย่างเงี้ยมันห่วยแบบ งบน้อยอ่ะ <laughs> มันงบน้อยเป็นโจ๊กอ่ะมันเอาไว้แบบเล่นเน้นขำไง ถ้าโดน jump scare ก็น่าจะขึ้นจออยู่ใช่ไหม โอ้โห point 2 point มาละ ก็ไม่ยากนี่หว่าเอาตัวรอดจากที่นี่ <laughs> โอ้คนเดินล่วงหมดเลย เฮ้ยโลชาร์จ เฮ้ย เอาตัวรอดจากโลชาร์จ313เอาโลล้ม ลุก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  ผมอยากรู้ว่าในต้นไม้มีหัวใจไหม ตามที่เขาล่ำลือเอ้ยมี เอ้ยมีเสียงเต้นด้วย ได้ยินไหม เฮ้ยอันนี้ทำดีนะอันนี้ทำดี เฮ้ยอันนี้ทำดีใครบอกว่าเกมห่วยเมื่อกี้ไม่พูดแล้วนะอันนี้ทำดีนะ ดูดิ background แม่งเป็น 3D เลยเห็นปะ เป็นแบบเป็นวงกลมอะลองดูดีๆอะ Spread growth spread growth spread growth spread growth เติบโตเติบใหญ่ฮะ ต้นไม้โนโซย มันขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม ไม่นะโลชาร์จ อ้าว โลล่วงเลยทีนี้ล่วงอีกดีกว่า มันวาร์ปขึ้นมาใช่ไหม ล่วงเล่นได้ฮะ ก็ดีก็โอเค ผมว่าจะเอาชีวิตรอดสักหลายๆที่ผมได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่นี่ อันนี้เอาโซนิก EXE เด็กๆก็กลัวกันนะฮะอันนี้เอ้ยไวด้วยโซนิกวิ่งไวด้วยนะตัวนี้ปกติมันก็ต้องวิ่งไวอยู่แล้วปะวะ โอ้ดูเทลแม่งหัวขาดเลยอันนี้อะไรเอ็กแมนวะโอ้โหเอ็กไหมฮะนี่ไข่ไหมเลยอะไข่ไหมวะเดล ตรงนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ ไม่มีอะไรข้างในโอเคคือโซนิกมันล่วงไปข้างล่างแล้วเหรออ้าวเราก็สบายแล้วนี่ทีนี้ไม่ต้องทำอะไรละเฮ้ยนัคเคิลโอ้โหนัคเคิลแม่งโดนแทงเลยอ่ะ โอเคมีอะไรให้ผมทำบ้างตอนนี้นอกจากรอ087อีกแล้วอ่ะ ข้าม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 อันนี้กากมากข้ามข้ามข้าม ปิ๊ปี้ เจสันว่ะรอบนี้ คิคิคิมามามา คิคิโอ้ตายคิคิคิ คิคิ <laughs> ดูมันเล่นกับเจสันดิ ถ้ายืนบนหัวเจสันรอดเหรอเมื่อกี้เอาตายเลยโอ้ใคร add ผมมาเนี่ย ไม่เอาผมไม่รับครับยังไม่รับยังไม่รับค่อยไป หาเลือกทีหลังเอ้ย กลับห้องดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเจสันธรรมดา อันนี้อะไรวะ อ๋อ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้คนแฮกอะลืมชื่อละ ที่มันแฮกไอ้มิฟซิตี้อะผมลืมชื่อมันละ มันชื่ออะไรวะ อ่ะมันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ผมลืมแล้วอ่ะแม่งแฮกไอ้แบบเนี้ยผมลืมชื่ออ่ะ เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะฮะ โอ้โห เอ้ย โอ้โห ลอยอย่างงี้เลยเหรอ ทูเบอร์ เออ ทูเบอร์ ทูเบอร์ ใช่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  ทูเบอร์ ทูเบอร์ เมื่อกี้ไฟฉายผมปิดเองเหรอ หรือว่าอะไร โอ้ ทูเบอร์นะฮะ อันนี้ต้องโดดข้ามมา โอเค ผมอยู่นี่แหละ รอดปลอดภัย มีซิตี้ยังมีคนเล่นอยู่ไหม ปัจจุบันอะ มีไหม ไม่มีละ หายไปหมดแล้วมั้ง เฮ้ย ผมรอดแล้ว ผมรอดแล้ว ลงพื้นเลยแล้วกันนะฮะ โลชาร์จอีกแล้วโอเค ข้าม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  อันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ จอห์นโด จอห์นโดนะฮะ อันนี้จอห์นโด ไม่โด ไม่ใช่จอห์นนะฮะ โดเอ้ย อย่างนี้ต่างหากแล้ว มันก็คิดไปเรื่อยอ่ะ ผมยังไม่ได้พูดเลย แต่ว่าผมคิดไปแล้ว เล่นมุกเองอ่ะ ขอโทษนะ จอห์นโดได้ไหม โด โรนัลโดอ่ะ ได้ไหม มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย จอห์นโดอยู่ไหนวะ เอ้า เอาอยู่นี่เหรอ เพิ่งเห็นฮะ โดนเลย ไหนดูดิ point shop อ๋อ นี่เป็น point เหรอ ก็ดีนะ ถ้าซื้อ Gravity Coil ก็ดี มีประโยชน์นะฮะ เนี่ย Gravity Coil ก็เอาไว้แบบโดดขึ้นเนี่ย ไม่รู้ว่ะคุณผู้ชม ไอ้โดดไม่ขึ้น ไม่เป็นไร โดดวันนี้แหละ บางทีมันน่าจะมีที่ให้โดดอยู่นะ แต่ก็ดีอ่ะ ใช้โดดหลบฆาตกรได้ก็ถือว่าดีแหละ เอ้า ผมร่วง โล้นเลยทีนี้ เฮ้ย ไอ้ได้เหรอวะ เฮ้ย ผมรอดได้ไง ไอ้ เหมือนเด็กเลย 007 N7 มาพร้อมกับเข็มขัด แล้วดูครูคิดดิแม่งนั่งร้องไห้อยู่นะ ไอเด็กเจ๋งนั่งร้องไห้ทำไม 007 N7 ฟาด มาแล้วมาพร้อมกับเข็มขัดแล้วฟาดทีเดียวไม่ตาย โอ้โหโดนฟาดจนตาย นี่นะ 07N7 มาพร้อมกับเข็มขัดนะ เฮ้ยมันปั่นจังวะนี่ เฮ้ยผมก็อยากโดนฟาดเหมือนกันนะฟาดผมได้ไหมอุ้ย แรงแรงอุ้ยอุ้ยพอแล้ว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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย แม่งอย่างฮาผมบอกเลย ร้องไห้หน้ามันยิ้มแต่มันร้องไห้นะ ลืมเอาหัวออกแน่เลย อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย Backroom ฮะ ตัวอะไรเอ่ยรอบนี้เอ้ยเอ้ยอะไรวะ ดูไม่ทันครับดูชื่อไม่ทัน แต่น่าจะเป็นในนี้แหละเนี่ยน่าจะเป็นคนเนี้ยข้างบนเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันวะ ผมก็งงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ้า ผมตายอีกแล้วหน้าแล้วท่าตายตลกมากเลย เอ้า Gravity Coil ผมหายไปแล้ว บางทีบางตัวมันก็เหมือนผู้เล่นแล้วผมก็มองไม่ออกไงว่าแบบ มันเป็นผู้เล่นปะวะหรืออะไรทำนองเนี้ย เนี่ยอย่างเนียนอะ ไหนดูดิอันต่อไปมีอะไรคุณผู้ชมผมอยากรู้ถ้ามันซ้ำผมจะจบคลิปละแต่ก็ไม่อยากให้มันซ้ำอะอยากให้มันแบบมีเยอะๆอะคุณผู้ชมมันสนุกอะผมอยากเจอดาโกบ็อกเซอร์ยังไม่ได้เจอเลย 1x เหรอ เอ้ย 1x ฆ่าใครวะ โอ้โหตายละเชลสกี้ ไปซะแล้วครับ โอ้โห เฮ้ยแต่ว่าเขาทำสถานที่แต่ละที่เท่นะผมว่าสำหรับผมอะ มาครับชั้นต่อไปชั้นนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เป็นแบบ 1x เฉยๆ มันไม่ค่อยมี detail อะแต่บางอันมันฮาจริงนะเว้ยเหมือนไอ้007อะแม่งอย่างฮา ผมรั่วเลยอะ วันดีๆ <laughs> RO อันนี้อ๋อยักษ์ม่วงฮะยักษ์โอ มันยักษ์ม่วงที่แบบ มันยักษ์ม่วงที่แห้งอะยักษ์ม่วงไม่มีตังค์อะยักษ์ม่วงแบบไม่มีอะไรกินอะ ยักษ์ม่วงขาดสารอาหาร มันไม่ตีทีเดียวตายเลยนะดูดิ ไม่อยากรู้ว่าตายจะมีจำไหม <laughs> ไม่มีฮะโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่าเจอใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนถือว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเกมเล็กๆได้นะฮะก็บ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับสวัสดีคนดูยัง เอ้ย สวัสดียังอ้าวถือกับบี้เดินหนีไปไหนแล้วเนี่ย นี่เล่นกับบี้เลย ไปแล้วฮะบ๊ายบาย